กระต่ายตัวกลมๆ พาเที่ยวคาเฟ่ชื่อเดอะแลมป์ค่ะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ ร้านอยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนค่ะ ห่างออกมาจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเอง ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มค่ะ ทุกวันเลย นอกจากที่ร้านจะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยให้บริการแล้วนะคะ ยังมีขบวนสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักที่มาเดินเล่นให้ลูกค้าได้ชื่นชม แล้วก็ให้อาหารได้อีกด้วยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีพื้นที่กว้างขวาง สามารถเดินเล่น ชมบรรยากาศ และก็การจัดสวนของเขาได้อย่างเพลินตาเลยค่ะ ถ้ามาที่นี่ช่วงเช้านะคะ ก่อนบ่ายโมง แนะนำให้นั่งซุ้มริมน้ำได้เลยค่ะ อากาศเย็นสบาย แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นแนะนำให้นั่งโซนนี้ค่ะ ถ้ามาถึงหลังห้าโมงเย็นแนะนำให้นั่งริมน้ำไปเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ช่วงหัวค่ำยังมีดนตรีสดคอยเล่นให้ลูกค้าได้ฟังด้วยนะคะ ทางร้านสามารถรองรับการจัดเลี้ยงเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ด้วยนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินไปที่ซุ้มเพื่อจะสั่งอาหารนะคะ เราเจอกับฝูงเป็ดตัวจิ๋ว น่ารักมากๆเลยค่ะ เดินเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย พอไปถึงโต๊ะเราก็สั่งอาหารกันเลยค่ะด้วยความหิว อาหารที่นี่นะคะ หน้าตาสวยงามและยังอร่อยด้วยค่ะ อร่อยจริงๆนะ กระต่ายตัวกลมๆแนะนำเลยค่ะ มาที่นี่นอกจากจะได้ทานอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆแล้ว ยังได้พักผ่อนกันอีกด้วยนะคะ ที่นี่ยังมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอีกหลายชนิดเลยค่ะ กระต่ายตัวกลมๆจะพาไปดูใน อี พี ต่อไปนะคะ